สำหรับแบบนี้ครับทางสว่างสำหรับทีมชาติไทยในการแข่งขันเอเชียนคัพรอบคัดเลือกแล้วครับเพราะว่าทางด้านเติร์กเมนิสถานครับบอลจะแข่งอยู่แล้วแต่กุนซือหลักกลับลาออกจากตำแหน่งแบบกระทันหันสุดๆแบบนี้ต้องบอกว่าเข้าทางทีมชาติไทยแหละครับและสำหรับช้างศึกเนี่ยโอกาสในการลงสนามเอเชียนคัพครั้งนี้ถือว่าค่าสัมประสิทธิ์บวกแบบทะลุกันเลยทีเดียวอันดับฟีฟ่าสามารถพุ่งขึ้นไปแต่อันดับที่ เก้าสิบห้า ของโลกได้ทันทีในส่วนของชุดเล็กครับล่าสุดจะมีการแข่งขันเกิดขึ้นในปีนี้เพื่อเตรียมฟุตบอลโลกครั้งหน้า ยู สิบเจ็ด มีการหาโค้ชใหม่เรียบร้อยประเด็นสำคัญที่สุดคือห้ามแทรกแซงในการจัดตัวผู้เล่นโดยเด็ดขาดทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับ สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวสารอัปเดตกันหน่อยครับทีมชาติไทยเดี๋ยวจะลงสนามแข่งขันกันแล้วนะครับแล้วก็จะมีการเข้าแคมป์เก็บตัวกันนะครับหลังจากที่มีการแข่งขันใน All Star อาเซียนเสร็จเนี่ยนักเตะทุกคนก็จะเข้ามาฝึกซ้อมร่วมกันอย่างเป็นทางการสองวันแล้วก็จะลงสนามแข่งขันกับอินเดียนั่นเองนะครับแล้วก็ถึงจะเดินทางไปที่เติร์กเมนิสถานนั่นเองคืออย่างนี้ครับต้องบอกเลยว่าทางกุนซือเติร์กเนี่ยได้มีการประกาศลาออกแบบกระทันหันนะครับมอร์แกนโอราซอฟครับที่จะเจอกับทีมชาติไทยเนี่ยเดือนหน้าวันที่สิบอยู่แล้วครับโอ้โหต้องบอกว่าเนื่องจากกุนซือวัยสามสิบเจ็ดปีเนี่ยนะครับเขาขอลาออกไปคุมทีม ดี เอฟ เค ไดนาวา อาร์ลิตุสนะครับในศึกลิทัวเนียลีกาหนึ่งซึ่งสมาคมฟุตบอลเติร์กเนี่ยหรือว่า ที เอฟ เอฟ ก็ตัดสินใจเร็วเลยบอกว่าเอาอยากไปใช่ไหมไปครับแล้วก็เอาทางด้านของร็อบเชนเมเรดอฟผู้อำนวยการเทคนิคเนี่ยวัย สี่สิบสอง ปีก็มาทำหน้าที่เป็นกุนซือทีมชาติแทนแล้วก็จะคุมเติร์กเมนิสถานนัดแรกในการพบกับทีมชาติไทยในวันที่สิบมิถุนายนนี้อย่างเป็นทางการนะครับรอสเชนเมเรดอฟเนี่ยที่บอกว่าจะมาคุมเนี่ยเป็นอดีตนักเตะทีมชาติเติร์กเหมือนกันนะเขาเคยรับบทบาทในงานกุนซือในลีกเติร์กกับสองสโมสรนั่นคือ เอ เอฟ อาร์ ฮาว นะครับแล้วก็คากานัทในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ด้วยก่อนจะรับงานเป็นผู้อำนวยการเทคนิคสมาคมฟุตบอลเติร์กในปีถัดมาซึ่งก็ต้องบอกครับว่าตรงเนี้ยไม่รู้ว่ามันจะเป็นข้อดีหรือข้อเสียสำหรับเรานะเพราะว่าในการเตรียมทีมของมาซาทาดะอิชิอิเนี่ยต้องบอกเลยนะครับอาจจะเตรียมแผนมาเจอกับระบบรูปแบบวิธีการเก่าๆหรือเปล่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับยังไงการเปลี่ยนม้ากลางศึกหรือว่าเปลี่ยนก่อนที่จะมีการแข่งขันจะเริ่มขึ้นในอีกไม่กี่วันหรือว่าประมาณสัปดาห์กว่าๆเนี่ยมันย่อมส่งผลแน่นอนอยู่แล้วนะครับในการตระเตรียมวิธีการในการสื่อสารพวกนี้มันเจอปัญหาแน่นอนนะครับมากกว่าที่จะเป็นผลดีนะครับในการเปลี่ยนแปลงอะแต่ว่าตรงนั้นเดี๋ยวจะวัดกันวันที่สิบแต่ในเรื่องของอันดับฟีฟ่าครับถ้าไทยสามารถที่จะชนะเติร์กได้เนี่ยนะโอ้โหแต้มจะพุ่งมากเลยเพราะว่ามันมีค่าคูณตัวคูณเนี่ยมันจะเยอะถ้าเป็นเอเชียนคัพถือว่าเป็นรายการใหญ่ที่สุดรองจากฟุตบอลโลกแล้วนะครับเอเชียนคัพเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นรอบคัดเลือกก็เถอะเจอทีมอันดับต่ำกว่าก็เถอะแต่ค่าสัมประสิทธิ์มันจะบวกเยอะมันจะคูณตัวคูณเนี่ยยี่สิบห้านะครับซึ่งไทยเราถ้าชนะจะได้บวกถึง แปดจุดเจ็ด กันเลยทีเดียวแต่ถ้าแพ้มาเนี่ยก็คูณสองอ่ะลบ สิบหกจุดสามศูนย์ คือไปยาวๆดูอันดับตารางฟีฟ่าหน่อยดีกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับทีมช้างศึกของเราอยู่ในอันดับที่ เก้าสิบเก้า ของโลกและอันดับที่ สิบห้า ของเอเชียมี หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่จุดสามหนึ่ง ก็คือบวกขึ้นมา สามจุดหนึ่งสี่ คะแนนนะแต่ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้าไทยเราเนี่ยอยากที่จะอันดับพุ่งมากกว่านี้ก็คือขึ้นไป เก้าสิบห้า เนี่ยมันจะมีเบลารุสโคโซโวนะครับโมซัมบิกนะครับบีนินโอ้โหต้องบอกว่าแต่ละประเทศบางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับถ้าเราชนะบวก แปดจุดเจ็ด เราจะทะลุไป หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง เลยนะเออหรือว่า สี่สิบสาม ถึงขนาดที่ว่าแซงไปอันดับ เก้าสิบห้า ของโลกโอ้โหแล้วก็ต้องไปลุ้นให้ทีมอื่นๆเนี่ยเพียงพล้ำแพ้ไปถึงแม้ว่าชนะก็ขอให้ชนะบวกน้อยๆอะไรประมาณนี้นะครับก็จะทำให้ทีมชาติไทยอันดับพุ่งได้ซึ่งดูแล้วทั้งสองเกมเนี่ยผมว่ามันมีโอกาสพุ่งได้สูงจริงๆนะมันขึ้นไปเลยแล้วคราวนี้มันเหมือนกับว่ามันจะเป็นในทิศทางที่บวกและฟุตบอลไทยทางสว่างคือฟ้าประทานมาขนาดนี้แล้วต้องเอาให้ได้แต่ถ้าทำไม่ได้เนี่ยต้องกลับมาดูอิชิอิอีกนะว่าเฮ้ยในการวางตัวจัดตัวเรียกตัวขึ้นมาเนี่ยมันเป็นปัญหาตรงไหนหรือเปล่าเพราะว่านี่มันสดใสมากๆมันสดใสมากๆเหลือแต่ไทยแล้วแหละว่าเราจะทำได้หรือเปล่านะครับอ่ะนี่ชุดใหญ่นะเรามาดูกันต่อครับที่ชุดเล็กสำหรับทีมชาติไทย U สิบเจ็ด เนี่ยล่าสุดไม่ได้ประสบความสำเร็จละกันนะพูดกันตามตรงเลยในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียแล้วก็อดไปฟุตบอลโลกเนี่ยตอนนี้ก็สมาคมพิจารณาหาโค้ชใหม่เข้ามาทำทีมเยาวชน สิบเจ็ด ปีเพื่อชิงตั๋วฟุตบอลเยาวชนโลกในปี สองพันยี่ ยี่สิบหก หลังปีที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหผิดหวังรุนแรงคาดหวังเยอะนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปทรงบอลก็ไม่ดีนะโดยจะไม่ใช้บริการโค้ชไทยอีกแล้วหลังจากตอนนี้ไปหลังเซอร์เด็ดเนี่ยต้องบอกว่าทำผลงานได้ไม่ตามเป้าแล้วก็ถือว่าผิดเป้าไปแบบถล่มทลาย ซึ่งกุนซือใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยน่าที่จะเป็นโค้ชมาโคเกิร์ตเคลนะครับชาวเยอรมันของ เอส ที บี Academy ซึ่ง เอส ที บี ก็รู้อยู่แล้วนะครับนักเตะในรุ่นเล็กๆเนี่ยเข้าไปฝึกเยอะมี connection นะครับเกี่ยวกับนักกีฬาเกี่ยวกับโรงเรียนและก็รวมไปถึงนะครับการบริหารต่างๆเรื่องของโค้ชเรื่องของต่างประเทศเนี่ยโอ้โหน่าที่จะไม่ได้ติดปัญหาใดๆภายใต้การนำนะครับของคุณวินิตเลิศรัตนชัยเนี่ยเจ้าของ เอส ที บี แล้วก็โค้ชมาโก้คือต้องบอกว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันมีกันมาพอสมควรแล้วและที่สำคัญเนี่ยมีดีกรีเป็นอดีตโค้ชของสมาพันธ์ฟุตบอลเยอรมัน ดี เอฟ บี และผู้อำนวยการกีฬาของฮอฟเฟนไฮม์มาแล้วด้วยซึ่งคาดว่าทุกอย่างเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วโดยทางโค้ชมาโก้ยื่นเงื่อนไขมาว่าถ้าจะให้เข้ามาตรงเนี้ยนะครับกับ เอส ที บี เนี่ยนะครับต้องให้สิทธิ์ขาดในการควบคุมทีมทั้งหมดโดยไม่มีการแทรกแซงเรื่องตัวผู้เล่นโดยเด็ดขาดก็นี่แหละฮะจริงๆมันควรจะเป็นอย่างนี้นะแต่ว่าก็ส่วนเรื่องของการแทรกแซงเรื่องของการอะไรใดๆก็แล้วแต่เนี่ยคงจะต้องมาดูกันว่าจริงๆแล้วมันมันจะเกิดขึ้นไหมแล้วถ้ามันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะต้องตัดปัญหาตรงนี้ออกไปให้ได้นะครับอ่ะเรื่องของทีมชาติว่ากันไปอีกเรื่องใหญ่เรื่องนึงครับไม่พูดก็ไม่ได้โอ้โห ประเด็นการปรับไทยลีกครับหรือว่าแยกลีกแยกตัวแล้วกันนะแยกบริษัทน่ะคือทีหนึ่งกับทีสองทีสามมันต้องอยู่ด้วยกันแล้วตายหมู่หรือว่าจะแยกอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับซึ่งล่าสุดคุณเนวินชิดชอบเนี่ยมีการเสนอปรับไทยลีกสองและสามเป็นเซมิโปรลีกซึ่งมีการพูดคุยกันมาก่อนหน้านี้นานแล้วแต่หลายท่านอาจจะยังไม่ได้ติดตามตรงนี้เนี่ยนะครับซึ่งผมก็นำมาให้ได้ติดตามว่าล่าสุดเลยเนี่ยอาจจะต้องมีการแยกเพราะจะได้มีรายได้จากกองทุนกีฬาคือบ้านเราเนี่ยคือถ้ามันเป็น semi-pro เนี่ยนะครับมันสามารถขอเงินได้ไงจากกองทุนกีฬาแต่ถ้ามันเป็นลีกอาชีพมันขอไม่ได้คุณก็ไปตามทางของคุณไงซึ่งคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ว่าอย่างนี้เสนอให้สมาคมฟุตบอลปรับ ทีสอง ทีสาม เป็นรูปแบบเซมิโปรลีกเพื่อรับการสนับสนุนจากภาครัฐหากมีการแยกไทยลีกหนึ่งออกมาบริหารจัดการเรื่องสิทธิประโยชน์กันเองนะก็คือเอามาหาเงินกันเองอะทีหนึ่งมันรอดอยู่แล้วแหละนะมันมูลค่ามันสูงถ้าแยกออกมาทีเดียวอะนะแต่ว่าถ้ายังมีทีมอื่นพ่วงด้วยเนี่ย อันนี้ผมก็ต้องบอกว่ามันแล้วแต่ทุกท่านจะคิดเพราะว่ามันมีหลายความคิดเห็นไม่สามารถฟันธงได้แต่ในความเป็นจริงคุณเนวินว่างี้ต้องยอมรับความเป็นจริงว่า ทีสองกับ ทีสาม มันยังไม่ถึงขั้นเป็นลีกอาชีพมันเป็นเซมิโปรลีกซึ่งถ้ามันเป็นเซมิโปรลีกอยู่เนี่ยเราสามารถมีรายได้ส่วนหนึ่งจากกองทุนกีฬาเข้ามาสนับสนุนได้ ตัวเรายังไม่ได้เป็นอาชีพดังนั้นสองลีกก็เป็น semi-pro เพื่อได้รับการสนับสนุนไปขณะที่ทีหนึ่งก็จะสนับสนุนรายได้ที่เกิดขึ้นบางส่วนไปให้มันก็จะทำให้ไปกันได้อย่างนั้นมันจะไปกันไม่รอด ผมไม่ได้ด้อยค่า ที สอง หรือ ที สาม คุณเนวินว่างี้แต่มันเป็นความเอ่อความเป็นที่นิยมความแข็งแรงของระบบทีมการจัดการตัวผู้เล่นรายได้หลักมันไม่ถึงอาชีพจริงๆเพราะฉะนั้นควรจะเป็น semi-pro ก่อนเขาว่างี้นะฮะและแนวคิดนี้เนี่ยในการแยกออกมาบริหารจัดการสิทธิประโยชน์โดยมี สิบหก สโมสรเป็นผู้ถือหุ้นในสัดส่วนเท่ากันนะครับก็จริงๆมันมีการพูดคุยกันมาเยอะแล้วแต่มันยังไม่ได้เริ่มไงซึ่งถึงตรงนี้แล้วเนี่ย มันจะเริ่มกันได้หรือยังแล้วมันจะไปกันได้ไหมอันนี้ต้องติดตามจะมีการประชุมกันอีกในวันที่สองมิถุนายนนี้เอาจริงๆนะ ทำยังไงก็ได้ให้บอลไทยรอดตอนนี้เพราะว่ามันจะไม่รอดเอานะครับแล้วยกระดับมูลค่าแต่มันทิ้งทีสองทีสามไม่ได้ด้วยเหตุผลที่ว่าอย่างนั้นมันจะไม่มีใครสนับสนุนตัวนักเตะขึ้นไปสู่ทีหนึ่งนักเตะทีมชาติไทยมันจะไม่มีรุ่นเล็กๆมันจะหายไปหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วต้อง balance ตรงนี้นะครับทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยเพราะว่ามันเป็นไอเดียของทุกคนแล้วลีกไทยมันก็ต้องคนไทยดูเนี่ยแหละแล้วมันจะได้แข็งแรงเพราะถ้าคุณไม่สนับสนุนหรือไม่ผลักดันทีมชาติมันแย่แน่นอนบอกได้เลยเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องช่วยกันนะครับแต่สุดท้ายแล้วหัวเรือใหญ่ก็คงต้องเป็นสมาคมสโมสรนั่นแหละครับที่จะสามารถขับเคลื่อนวงจรฟุตบอลไทยให้มันผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้ขนาดไหนนั่นเองนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ